อยากมีแฟนฝรั่งฟัง สี่ ข้อนี้ สวัสดีค่ะ ครูแซมมี่ เออร์นันเดส ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลนา สเปน ครูแซมมี่มีเครื่องมือที่จะใช้หาแฟนฝรั่ง ไม่ใช่ Tinder นะคะ แต่เป็น tool ที่ชื่อว่า Law of Attraction หรือกฎแรงดึงดูด หลายคนเคยได้ยิน หลายคนไม่เคยได้ยินนะคะ แต่วันนี้ครูแซมมี่จะมาบอก สี่ ขั้นตอนการใช้กฎแรงดึงดูดให้หาแฟนฝรั่งได้สำเร็จ ข้อที่หนึ่ง ชัดเจน หลายคนนะคะบอกว่าอยากมีแฟนฝรั่ง แต่แค่บอกแค่นี้ค่ะ มันยังกว้างเกินไป มันยังไม่ชัดเจน ถ้าคุณจะชัดเจนนะคะ คุณจะต้องลงลึกในรายละเอียด ว่าแฟนฝรั่ง แฟนฝรั่งชาติไหน ผิวสีไหน มันมีตั้งแต่ขาวสว่างมากๆ จนออกแทนๆหน่อยก็มีนะคะ อยู่โซนไหน มันมีทั้งยุโรป ทั้งอเมริกา ทั้งออสเตรเลีย หน้าตาเป็นยังไง สีผมเป็นยังไง สีตาเป็นยังไง สัดส่วนความสูง ลักษณะนิสัยเป็นยังไง ระบุชี้เฉพาะเจาะจงจนเห็นภาพออกมาเป็นคนคนหนึ่ง ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงหนังสือนิยายอะ เวลาที่เขาบรรยายหน้าตาพระเอกเนี่ย โอ้ยเขาบรรยายละเอียดมากจนคุณเห็นภาพ นี่แหละค่ะ นิยามของคำว่าชัดเจน คุณต้องชัดเจนถึงขนาดนี้ว่าคุณอยากได้แฟนฝรั่งแบบไหน คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ยังคงเจอแต่คนไม่ใช่ เพราะเขาไม่ชัดเจนว่าเขาจะเอาแบบไหน แต่เขาดันไปชัดเจนว่าเขาไม่เอาแบบไหน เช่น แบบไหนก็ได้แต่ไม่เอาเจ้าชู้อ่ะ หรือแบบไหนก็ได้แต่ไม่เอาขี้หึงอ่ะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดสำเร็จ คุณจะต้องชัดเจนว่าตัวเองจะเอาแบบไหน ไม่ใช่ไม่เอาแบบไหน ข้อที่สอง เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับการมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ คุณต้องมีความเชื่อจริงๆ ว่าฉันคู่ควรกับการมีแฟนฝรั่ง กับการมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ เพราะถ้าคุณแค่หวังว่าคุณอยากจะได้ แต่คุณไม่ได้เชื่อจริงๆว่าคุณคู่ควรที่จะได้ คุณจะไม่มีวันได้ เฮ้ย ฉันอยากมีแฟนฝรั่งอ่ะ อยากมีแฟนฝรั่งจริงๆ พอถึงเวลาฝรั่งเข้ามาคุย โอ๊ย ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยอ่ะ เขาจะฟังฉันรู้เรื่องไหมอ่ะ อุ๊ย ฉัน ฉันไม่เก่งภาษา ฉันไม่คุยดีกว่า กลัวไปหมดนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้แสดงว่าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรจริงๆ อาการของคนที่เชื่อว่าเขาคู่ควรเนี่ย เขาจะมั่นใจ มั่นใจว่านี่แหละ คือสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันสมควรจะได้รับสิ่งนี้ ฉันสมควรจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ คุณเคยเห็นไหมผู้หญิงบางคนนะ ไม่สวยเลย แต่มีแฟนสายฝอ โห แฟนหล่อมากๆ ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะ คุณจะเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มีความมั่นใจในตัวเองมาก ให้รู้ไว้เลยว่านั่น เพราะเขา train จิตของเขาให้เชื่อว่าเขาคู่ควรกับสิ่งนั้น เขาจึงได้สิ่งนั้น ข้อที่สาม เขียน checklist จากข้อที่หนึ่งด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ตามที่ครูแซมมี่สอนในข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจะต้องไม่โฟกัสในสิ่งที่คุณไม่อยากได้ แต่คุณจะโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้น เขียนผิดชีวิตเปลี่ยนเลย คุณจะเจอแต่สิ่งที่คุณไม่อยากได้ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ จงเป็นคนนั้น กฎแรงดึงดูดนะคะ จะไม่ได้ดึงดูดแต่สิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น คีย์แพงนะ อันเนี้ย ถ้าตามศาสนาพุทธที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือศีลเสมอกัน ก็จะเป็นคู่กันได้ ก็คือหมายความว่าคุณชอบฝรั่ง คุณจะต้องเทรนชุดความคิดของคุณให้เป็นในแนวของฝรั่ง ในแนวตะวันตก ถ้าคุณยังมี mindset มีชุดความคิดที่เป็นชาวเอเชีย คุณก็จะดึงดูดคนเอเชีย เพราะฉะนั้นศึกษาลงไปให้ลึกว่าชาวตะวันตกสายฝอที่คุณต้องการเนี่ย เขามีความคิดมี mindset เป็นแบบไหน แล้วเป็นแบบนั้น และนั่นคุณจะดึงดูดฝรั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูแซมมี่ฟันธง สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดส จำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ